ดีค่ะ JK โนนำเสนอบ้านสวยในตัวเมืองให้ท่านได้รับชมนะคะ ราคาแบบนี้นะคะ ในตัวเมืองเลยนะคะทุกท่านราคาก็จะสูงหน่อยค่ะ เพราะว่าทำเลเขาดีด้วยนะคะ เจ้าของขายเองค่ะ บ้านเดี่ยวพร้อมที่ดินขนาด หนึ่งร้อย ตารางวานะคะ ห้า ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สี่ ที่จอดรถ ซื้อ หนึ่ง ได้ถึง สอง เพราะซื้อบ้านหลังใหญ่ได้หลังเล็กด้านหน้าอีกด้วยค่ะ เนื้อที่ หนึ่งร้อย ตารางวาตัวเมืองนครปฐม อยู่ใกล้เซ็นทรัลและบิ๊กซีนครปฐม อยู่ใกล้ถนนเพชรเกษมแค่ หนึ่ง กิโลเมตรนะคะ ราคา สี่ล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท มีรั้วรอบขอบชิด ซึ่งในรั้วนี้มีบ้านสองหลังตามที่แจ้งเบื้องต้นเลยค่ะ ถนนหน้าบ้านเป็นลาดยางเดินทางสะดวกเชื่อมต่อได้หลายเส้นทาง ตัวบ้านเพิ่งสร้างได้ สาม ปีนะคะ อยู่ใกล้เซ็นทรัลค่ะ อยู่ใกล้อบต.ห้วยจระเข้ อยู่ใกล้ศูนย์ราชการ อยู่ใกล้โรงเรียนสิรินธรด้วยค่ะ สนใจนัดชมได้นะคะ ติดต่อสอบถามคุยรายละเอียดเพิ่มเติมหรือนัดเข้าชมแปลงจริงนะคะ ติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ